เมื่อคืนก็นอนในรถนะครับ ตั้งแต่ 5:40 นะครับ ตอนนี้ถึงเวลา 6:35 แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตนะครับจาก 68 ตอนนี้เหลือ 62 นะครับ ผมก็ปิดหน้าจอปิดไฟ Daylight นะครับ กระจกเป็นไออากาศข้างนอก อยู่ที่ 22 องศานะครับ ในห้องโดยสาร เมื่อคืนเปิด 25 นะครับ 25 ก็เย็นแล้ว เวลานอนก็ผมเลื่อนเบาะตัวนี้ไปด้านหน้าสุด แล้วก็ปรับให้มันเอนไปด้านหน้านะครับ แล้วก็พับเบาะด้านหลัง แต่ว่าตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ พับเบาะตัวนี้ลงมาแล้วก็มีผ้าปู มีเป็นเหมือนฟูกบางๆปูนะครับ ก็นอนได้แต่ว่าไม่ได้สบาย เพราะว่าสังเกตพื้นที่ตรงระหว่างขาเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ที่วางขาแถว2 ถ้าเกิดว่ามีอะไรรองตรงนี้นะครับ มันก็จะนอนได้ดีกว่านี้นะครับ ก็สำหรับคนที่นอนในนี้ก็ความสูงไม่ควรจะเกิน 170 นะครับ เพราะว่ามันจะพอดีหัวเลย แล้วก็เวลานอนต้องนอนแนวทะแยงด้วยนะครับ ถ้านอนตรงๆก็ติดเหมือนกันนะครับ ก็นอนผมนอนเฉียงจากนี้มานี่นะครับ วันนี้ก็มาเข้าค่ายลูกเสือนะครับ นักเรียนก็เลยนอนในรถ แบตที่หายไปนะครับ 68 ตอนนี้เหลือ 62 ก็หมดไปแค่ 6% เองนะครับ ซึ่งกินน้อยมากๆนะครับ กับระยะเวลาหลายชั่วโมงนะครับ อากาศก็เย็นด้วย ก็เลยกินไฟน้อยนะครับ นี่ก็เป็นรีวิวสั้นๆ ของการนอนในรถ BYD Dolphin ก็นอนได้แต่ไม่ได้สบายนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับ